กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการบันเทิง5หน้า1คุณผู้ชมค่ะไปที่บันเทิงต่างประเทศกันบ้างนะคะเรื่องของอย่างที่ทิ้งเอาไว้
อยากเป็นข่าวนาธานโอมา ใครกล้าเรียนรู้อะไรหลายอย่างเลยนะ
ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเป็นข่าวกับนาธาน
ผมต้องขอสะกิดเลยขอโทษทีใครส่งมาเนี่ยอยากให้รางวัล
เอาล่ะไปดูข่าวเรื่องของ F4 หนึ่งในนักแสดง F4 คิมยอนจุงนะคะ
ครับ
เขาก็อันนี้ความน่ารักของแฟนคลับทำรองเท้าให้เตะฟุตบอลทำขึ้นเลยนะคะแล้วก็เขาก็โพสต์ภาพรองเท้าเนี้ยลงใน Twitter ของเขาด้วยพร้อมกับใส่รองเท้าคู่นี้นะคะไปเตะแมตช์การกุศลเตะไปเตะมาแล้วเนี่ยก็มอบรองเท้าประมูลด้วยนะ
อืม
ให้กับการกุศลเพราะว่าตัวของคิมยอนจุงเนี่ยนะคะ
อืม
ชอบการเตะฟุตบอลมากๆแล้วก็ขวัญใจของเขาก็คือโรนัลโด เวลาเล่นน่ะจะชอบใส่เบอร์9เหมือนกับโรนัลโด น่ารักมาก
เห็นไหม อะไร
อยากประมูลรองเท้ามันนอนก่อน
ไปประมูลเลยเข้าไปประมูลเลย
จะเอามาใส่ข้าวตักกิน
โอ้โหกินในรองเท้าเนี่ยจะบ้าเหรอเอามาถึงนักแสดงอีกหนึ่งคนนะครับนักแสดงชายลีมินโฮนะครับกำลังเตรียมการถ่ายทำละครเรื่อง City Hunter ของทางสถานี SBS นะฮะโดยลีมินโฮกำลังเรียนว่ายน้ำทุกๆวันนะครับตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วที่สระว่ายน้ำโรงแรมแห่งหนึ่งในย่านคังนัมนะครับตัวแทนของลีมินโฮกล่าวว่าลีมินโฮได้พยายามฝึกทักษะว่ายน้ำของเขานะฮะแล้วก็ออกกำลังกายทุกๆวันเพื่อที่จะได้เห็นความเป็นธรรมชาติของเขาให้มากขึ้นมากกว่าการใช้เทคนิคและทีมงานยังบอกว่าตอนนี้นะครับเขาก็มีเตรียมวางแผนที่จะถ่ายรูปแมนๆของเขาเนี่ยออกมาให้ชมกันด้วย
เอ้ยเราอาจจะเห็นภาพรีมินโฮแบบริมสระว่ายน้ำนะจ๊ะ
ละคร ใช่แล้วละครเรื่องนี้จะ on air วันที่ 25 พฤษภาคมนี้แล้วครับผม
โอ้ขอให้มาถึงเมืองไทยเร็วๆอยากดูเหลือเกินนะคะมาที่ข่าวของเรื่องของตอนนี้แหมความบางคนเนี่ยถือสองสัญชาติก็มีเยอะแยะเอ๊ะจะเลือกอยู่ชาติไหนดีชาตินั้นชาตินี้ดี
ครับ นี่เดี๋ยวผมมี
คุณเป็นชาติไหน
คือหลายๆคนเนี่ยเป็นคนเป็นชาติไทยกับธรรมดานี่แหละกับชาติหมา
คุณน่าจะเป็นอลังหรือไงหรือยังไงไอ้นี่จะสื่อเนี่ยแต่คนนี้อยู่ก่อนนะคะถือสองสัญชาติก็คือเป็นสัญชาติไทยด้วยแล้วก็สัญชาติอเมริกาซึ่งเขามีสิทธิ์ใช้สัญชาติอเมริกา
ครับผม
ถ้าเขาแต่ว่าเขาเลือกที่จะเป็นเกาหลีเพราะอะไรรู้ไหมเขาอยากรับใช้ชาติ อยากจะบรรจุเป็นทหารนะคะ
เฮ้ยคนนี้หล่ออ่ะ
หล่อมาก
ไม่เคยเห็นดาราเกาหลีคนไหนหล่อเข้าคนนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
เขาก็เลยสละสิทธิ์ไม่ยอมเป็นพลเมืองของสหรัฐอเมริกาก็จะรับใช้ชาติเป็นระยะเวลา2 ปี นะคะนี่หล่อมาก
คนเกาหลีนี่รักชาติมากเลยนะครับ
ส่วนใหญ่ดาราเกาหลีหลายคนแล้วนะคะที่ไปเติบโตที่สหรัฐอเมริกาแล้วเขายอมทิ้งเลยอะ
ให้ความสำคัญ อืม
ทิ้งสิทธิ์ตรงนั้นเพื่อที่จะเข้ามารับใช้ชาติให้กับเกาหลี
เอามาถึงอีกหนึ่งข่าวดีกว่านะฮะเมื่อวานนะครับมีอะไรนะหนุ่ม
ค่ะ
ฮาเวิร์ดหวังใช่ไหม
ฮาร์วาร์ดหวังมาพูดถึงการดูแลสุขภาพ
ใช่ครับเรื่องของสุขภาพแล้วนะวันนี้ก็มีเรื่องของการดูแลสุขภาพของสาวๆมาบ้างดีกว่าเป็นทางสาวแพนเค้กเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเคล็ดลับเขามีอะไรบ้างครับ
ออกกำลังกายค่ะทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วกันแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายอย่างต่อเนื่องก็โอเคค่ะเวลามันก็อยู่ที่เราจะจัดสรรมากกว่าซึ่งเราก็ได้พยายามจัดสรรอย่างลงตัวมันก็ไม่ได้งานหนักทุกวันอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องเฉลี่ยกันไปหรือว่าได้ออกกำลังกายบ้างวันละนิดวันละหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าโอเคทานอาหารที่มีประโยชน์ที่สำคัญคือเหมาะกับร่างกายของเรานี่ค่ะแล้วก็เลือกอาหารที่อย่างเช่นบางทีก็ปลอดสารพิษหรืออะไรแบบนี้ค่ะหรือว่าทานพวกอะไรอาหารเสริมเพิ่มเติมเข้าไปอะค่ะจริงๆเป็นคนดื่มน้ำน้อยผิวแห้งอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามจะดื่มให้เยอะๆให้ได้ปริมาณที่เขากะไว้อะไรเงี้ยค่ะก็ลองดูเพราะแต่ละคนบางคนก็ดื่มเยอะดื่มน้อยอะไรเงี้ยนะคะก็ต้องเฉลี่ยกันไปค่ะ
หน้าคล้ายๆคุณเหมือนกันนะแพนเค้กเนี่ย
ใช่ค่ะยอมรับก็ได้
สีปากเหมือนกันเดะเลย
เอ้ยรูปหน้ากับสีปากคนละเรื่อง
น่ารักเลยนะครับ
<laughs> นะคะก็ดูแลสุขภาพกันไป
ครับ
อ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
AF Comedy ของคุณเนี่ยนะคะจองบัตรที่ไหนยังไงคะ
อ๋อครับ www.v- นะฮะ booking.com นะครับผมตอนนี้ก็รีบๆจองเข้ามาหน่อยนะฮะตอนนี้กำลังโอ้โหเยี่ยมเลยนะฮะ2
19 มีนา
รอบนะครับอย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ อ่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการบันเทิง5หน้า1ขอขอบคุณเสื้อผ้าพีนะคะและ FQ&L สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ
수많은 eyeballs 본체 만치 또 잘난 체 It's coming at you big avalanche Now stop that 다 전부 빌어줄게 gone two one two 이제 시작해봐 That's what they gon' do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 .
I'm a paparazzi, paparazzi. 매일 널 따라다니지. I'm not gonna watch it, gonna watch it. 넌 언제나 my superstar. I'm a paparazzi, paparazzi. 넌 어디를 가든지 I'm not gonna watch it, gonna watch it. 내 눈에.